โอ้โห เจอดินแข็งครับผม โอ้โหเกือบมิดผานครับผานหลังนี่ นี่ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องวิถีเกษตรคนน้ำมันครับพามาดู M9808 ครับผม ตัวใหม่เลยครับ M Series ครับผม สติ๊กเกอร์ 9808 ยังไม่ติดเลยครับ ดูจากจุดนี้ครับผม ดูจากแชสซีล้อขวาครับผม 9808 BTH ครับผม กระจังหน้าแบบใหม่ครับคล้ายกับ M7 ครับผม 171 ครับ แต่นี้ 98 แรงครับ เป็นรุ่นที่เพิ่มมาจาก 95 ครับผม กองนี่ จากกองเปียกแล้วก็มีกองแก้วครับผมเปลี่ยนมาเป็นกองแห้งแล้วครับผม ก็จะได้ในส่วนของ การมองนะครับการขับที่ไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าครับผมไม่มีกองแก้วอยู่ด้านหน้าครับ แล้วก็ดูคิ้วไฟหน้าครับผม ฝากระโปรงนี่ ปกตินี่มันจะต้องเอาจุดนี้ออกครับ95อันนี้ง่ายขึ้นครับก็คือแกะตรงนี้เลยครับแกะแล้วก็ แกะแล้วดึงสลักครับ นี่ครับ เป็นกอง แห้งครับผม กองแห้ง นี่ครับ ส่วนกระจังหน้านะครับลักษณะคล้าย M7 ครับ171นี่ครับมีซี่ตรงนี้ครับผม ใบมีดด้านหน้านี่ เพิ่มจาก2.10 เมตรเป็น2.20 เมตรครับ ยางหน้าหลังเท่าเดิม 12.4-24 แล้วก็ 18.4-30 ครับผมเท่าเดิมครับผม เทอร์โบครับคันนี้88 98มีเทอร์โบครับผม ต่างจาก 95 ก็คือเป็นกองแห้งครับผม แต่ว่าได้ในส่วนของ การมองครับไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้าครับผม ครับ เดี๋ยวพาขึ้นดูด้านบนครับผม มีบาร์ด้วยครับ เกียร์มี6เกียร์แล้วครับปกติ 95 มีแค่4เกียร์ครับ ก็จะเป็น กระต่ายกระเต่าก็เป็นทั้งหมด12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลังครับผม ส่วน 95 จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ส่วนนี้เป็นใบมีดด้านหน้าครับผม นี่ครับผม ครับ ส่วนนี้เป็น PTO ครับ540รอบ ส่วนอันนี้ยกหางครับ ส่วนนี้เป็น ตัว diff lock ครับเหยียบตรงนี้ครับ เป็นดาบ เป็นกระต่ายเต่าครับกระต่ายกระเต่าไม่มีแล้วครับเป็นรูป โลกับไฮครับ คันเร่ง เบรก คลัตช์แล้วก็ขับซีดึงขึ้นครับผม แล้วก็ล็อกหาง ส่วนคันเร่งมือนี่มาอยู่ตรงพวงมาลัยครับ อันนี้เหยียบ เอาพวงมาลัยลงครับผม ปรับพวงมาลัย รถ48ชั่วโมงเองครับ ตัวนี้ไว้สำหรับจอดครับ ตัวนี้แต่ครับ แต่ครับ นี่ครับ พอไม่มีกองแก้วอยู่ด้านหน้ากองเปียกนะครับ เป็นกองแห้งแล้วก็ จะมองเห็นเต็มอย่างเงี้ยครับผม ตัว 95 นี่ก็จะมีกองแก้วขวางอยู่ครับ มองอาจจะ ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ บางคนก็ชอบเอากองแก้วครับมาไว้ด้านข้างครับผม แต่อันนี้จัดมาเลยครับ ไม่มีครับแต่ว่ามาดูข้อเสียกันว่า จะต้องเป่ากองบ่อยหรือเปล่าครับ พวงมาลัยก็แบบใหม่ครับมันจะเล็กกว่าเดิมครับพวงมาลัย เบาะก็มีพนักพิงครับโอ้มีเข็มขัดนิรภัยด้วยครับ มีอุปกรณ์ เก็บเครื่องมือ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์ครับตรงนี้ มีตัวนี้ครับเพิ่มเติม มีสปอตไลท์ด้านหน้าครับปกติจะมีแค่ด้านหลังครับ แล้วก็มีโครงตัวยูครับ ปกติ95นี่เขาจะตัดตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลย อันนี้ก็คือ safety เต็มที่ครับ มีตัวยูคว่ำแล้วก็หลังคาก็จะสูงมากกว่าเดิมครับ แต่ว่าสูงมากกว่าเดิมจะร้อนหรือเปล่านะครับ คิดว่าน่าจะไม่ร้อนนะครับ ครับ นี่ครับ คันนี้ใส่เวทมาถึง3ลูกครับ น่าจะ3ตันกว่าครับผม หางนี่ใส่หาง4มาครับผาน4แล้วก็ตัวจอยต่อไฮดรอลิกนี่2ตัวครับ เฉพาะ98ครับ แขนก็ตรงนี้ก็ต่างจากของเดิมครับปกติจะเป็นโซ่ครับอันนี้เป็นตันมาเลยครับ อันนี้เหมือนรู้สึกจะใหญ่กว่าเดิมครับแขนนี่ใหญ่กว่าเดิม นี่ครับเวท3ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ 9808 ครับตัวใหม่ครับ เดี๋ยวพาเดินดูอีกสักครั้งครับ เป็นผาน4ครับตาช้าง ไถหางสี่ครับ ว้า ขี้เถ้าอ้อยครับผม ขับโดยจานกบครับ ฝุ่นอย่างเยอะครับ สติกเกอร์ก็ยังไม่ติดครับเป็นรถทดลองขับครับผม แต่ว่าดูตรงชัสซีแล้วฝั่งล้อขวาครับผม ล้อหน้าขวา เขียนว่า98ครับผม โอ้ ใหม่ทั้งหมดเลยครับ ใบดันหน้า ฐานซี ใหม่หมดครับ คนขับนี่ไม่ยกผานเลยครับ สู้อย่างเดียวครับ ขับมันมือเลยครับ เบาะนี่ยังนิ่มเลยครับ มีที่พักด้วยครับ พักแขนด้วย เป็นตัวใหม่ที่ออกมาแทน995ครับผม ตอนนี้จะออกมา75 88 98ครับ โอ้ย ลองขับดูแล้วครับแรงดีอยู่ครับน้ำหนักตัวก็ดีอยู่ครับ น่าจะประมาณ3 ตัน 5แหละครับ ยางนี่เท่ากับ95ครับผมยางเดิมครับ ดินอย่างแข็งครับเป็นก้อนเลยครับ พอดีเจ้าของสวนแล้วใส่ขี้เถ้าอ้อยครับผม ฝุ่นนี่ดำปีเลยครับ